มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ร้านบุฟเฟ่ดัง เมืองระยองสุดทนนะคะ จากเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าสลายการชุมนุม กลุ่มคณะราษฎร บริเวณแยกปทุมวัน โดยใช้กำลังเข้าประชิดแล้วก็ประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมถอยออกไป หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ได้ฉีดน้ำก่อนจะเปลี่ยนเป็นน้ำแรงดันสูง แล้วก็ผสมสีฟ้าที่มีการผสมของสารเคมีเข้าไปด้วยค่ะ ทำให้ผู้ชุมนุมมีอาการแสบตาและเริ่มล่าถอยทั้งนี้นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพบว่ามีผู้บาดเจ็บด้วย อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีคนดังจากหลากหลายวงการได้ออกมาประณาม การสลายการชุมนุมแสดงความไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก รวมถึงร้านอาหารบุฟเฟ่เช่น โคขุนบุฟเฟ่ปิ้งย่างบ้านฉางระยอง ได้โพสต์ข้อความประกาศว่า ประกาศจากร้าน บุฟเฟ่ มม ห้ามนำอาหารเครื่องดื่ม สัตว์เลี้ยงแล้วก็สลิ่มเข้ามาภายในบริเวณร้านเด็ดขาด โดยใช้แคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวระบุว่า เมื่อก่อนไม่กล้า กลัวลูกค้าไม่เข้าร้าน กลัวขายของไม่ได้ กลัวลูกค้าบางกลุ่มไม่พอใจ วันนี้เห็นความกล้าหาญของเด็กๆรุ่นลูก แล้วละอายใจค่ะ ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงครั้งนี้ และไม่อาจคบค้าสมาคมกับผู้ที่สะใจกับภาพวันนี้ได้ #จิตป่วยเกินไป ใครไม่พอใจจะไม่มาทานอีกเชิญได้นะคะ ขายเอามันค่ะ เรากล้า เราไม่กลัวอีกแล้ว เราพร้อมสูญเสียให้มันจบที่รุ่นของเรา รุ่นลูกหลานเราจะต้องมีอนาคตที่ดีค่ะ นอกจากนี้ทางร้านยังแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยนะคะว่าขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ใช้เวลาคิดเสียงโพสต์นี้นานมากนะคะ กล้ากล้ากลัวกลัว แต่ภาพวันนี้ทำให้กล้าหาญขออภัยที่ไม่ถูกใจสลิ่ม แล้วจะไม่เข้าร้านอีกยินดีค่ะ คุณเกลียดเรา เราก็ไม่ได้ชอบวิสัยทัศน์ของพวกคุณเท่าไหร่ วินวินนะคะ พรุ่งนี้ถ้าร้านพี่จะโล่งไร้ลูกค้า พี่ก็จะเปิดค่ะ พี่ยอมสูญเสียรายได้เพื่อไม่ให้สูญเสียประชาธิปไตย ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชม พร้อมกับให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งบางรายบอกว่าหากเดินทางไประยองวันไหนจะแวะไปอุดหนุนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ